สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องตอนนี้เรามาในรูปแบบชุดใหม่ครับวันนี้คอนเสิร์ตเราอยู่ที่โรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่นครับวันนี้กำลังจะเตรียมตัวทำการแสดงวันนี้ตัดชุดใหม่เลยบอสสั่งตัดชุดใหม่ทั้งบอสทั้งแดนเซอร์นะพี่น้องให้เขาธีมแบบสุดเอี่ยมสุดเลอพี่น้อง เนี่ย มาดูพี่บิ๊กแล้วเห็นไหมเข้ามาในธีมชุดเยี่ยมชุดัเรอ
สวัสดีคร บเยี่ยมนะครับวันนี้น่ารักไหมครับ
เมื่อนี้เป็นมาริโอจูเป็นมาริโอ
มาริโอ
เฮียดมาริโอไปเก็บเฮียด หรือว่าเป็นอันนี้ชาลีชาปิน
ชาลีชาลี
มาดูนี่เร็วแม่มาดูนี่เร็ว นี่ชอปเปอร์ กำลังเย็บ อะไรอยู่นะครับ ดูอาร์ตเร็ว
สวัสดีครับ
อนุบาลเด็กโขง อนุบาลเด็กโขงนะฮะ
เป็นโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยโตเกียวครับผม
เฮ้ย คนนี้ยังอยู่แล้วนี่
ยังอยู่ครับผม
เมื่อไปแล้ว วันนี้ไปเก็บแล้ว
ไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ดดิหนึ่งสองสาม
มาริโอ
เออ
ไม่แล้วก็ใส่หมวกแดงพี่ก็ใส่อยู่
มาเก็บเห็ด
ไม่
แดง
เก็บเห็ดผิดอัน
ใส่ดีไซน์สุดไปพี่น้องอยากได้เห็นสุดช่องใหม่กันเลยว่า อันนี้กำลังซ้อมอยู่
เพลงแรก
เพลงแรกค้างคาวขึ้นแล้วนะ เขาหัวแล้วนะเขาหัวแล้วนะ
อันนี้คือเริ่มหรือยังเริ่มแล้วใช่ไหมไปเด้อไปเด้อไปเด้อเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไปเด้อไปเด้อ
อยากกินซูชิจ้า
อันนี้ไม่หลุดหรอมั้งหรืออะไร
ไม่กินหรอก ไม่กล้ากินหรอก
ไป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 
อยู่นี่อยู่นี่
ไพ่เบอร์ในเซิร์ฟกันวินาทีขึ้นได้ไหมไปแล้วแล้ว
เพลงแรก
วิ่ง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  เพลงแรกมันไม่ใช่ของเขา มันเป็นสัญญาเดือนหกของกล้องร้องใช่ไหม ต้องร้องเพลงแรก
ไม่นานนะก็จะต่อปากต่อคำกับมันทั้งวันแน่ใจเย็น
กล้องนะคะ
วายุนะคะ
เราไม่ได้ขึ้นเลย
โอ้
เดี๋ยวเดินไปดู AirPods ก่อนได้ป่ะเมื่อกี้พี่ต้าวางไว้
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความหลังที่เรายัง
คนอยู่ใน
ที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักทักใจแห่งไทย
เพราะนั่นเป็นคนครับ มันกำลังเผาเลย
ที่มันมาเป็นหนึ่งในใจ